สวัสดีครับพวกเรา nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Assault on Precinct สิบสาม เป็นเรื่องราวของสอนอเล็กๆแห่งหนึ่งในคืนปีใหม่ ในขณะที่ทางตำรวจกำลังจะฉลองปีใหม่กัน แต่แล้วก็ได้มีอาชญากรมากมายเข้ามาล้อมสอนอเอาไว้พร้อมกับประกาศว่า ให้ทางตำรวจส่งอาชญากรคนหนึ่งที่อยู่ในคุกที่ตำรวจจับเอาไว้ในปัจจุบันออกมาให้พวกเขา ไม่อย่างนั้นพวกมันจะบุกเข้ามาภายในสอนอและฆ่าทุกคน จนทำให้พวกเขาที่อยู่ภายในสอนอต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้รอดจากเหตุการณ์ครั้งนี้ เรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไปเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่อพาร์ตเมนต์เล็กๆแห่งหนึ่ง หนุ่มขี้ยาที่มีชื่อว่าเจคกำลังติดต่อซื้อขายยากับชายที่มีชื่อว่าไมรอส ในระหว่างการเจรจาหมาของไมรอสมันก็ได้ส่งเสียงดังมาก จนเจคได้ขอให้ไมรอสทำอะไรสักอย่าง ไมรอสจึงได้ทำการต่อยหน้าหมาทำให้หมานั้นเงียบไป เจคที่เห็นดังนั้นเขาก็ได้ชอบใจเป็นอย่างมาก และก็บอกว่าเขาก็มีสัตว์เลี้ยงเหมือนกันพร้อมกับเรียกเพื่อนของเขามาคนหนึ่งซึ่งเพื่อนคนนี้มีชื่อว่าโทนี่ เจคได้ต่อยหน้าโทนี่โชว์ไมรอสและเพื่อนของไมรอสไปหนึ่งที แต่เพื่อนของไมรอสก็บอกกับไมรอสว่าโทนี่น่ะเป็นตำรวจ สถานการณ์ในห้องตึงเครียดขึ้นมาทันที และก็ได้เกิดการยิงกันเกิดขึ้น แท้จริงแล้ว พวกเจคนั้นเป็นตำรวจที่มาล่อซื้อยากับพวกไมรอส เพื่อนของไมรอสโดนยิงเสียชีวิตภายในห้องแต่ไมรอสนั้นสามารถหนีไปได้ แต่เจคเขาก็โดนยิงที่ขาเช่นกันทั้งสามคนจึงได้ออกแยกย้ายตามหาตัวไมรอส จนเสียงปืนได้ดังขึ้นที่ทางโทนี่ ทันทีที่เจคไปเห็นโทนี่ก็ได้ล้มลงและบาดเจ็บสาหัส ต่อมาก็เป็นแคโร เธอโดนยิงเข้าที่ท้อง เจคได้เข้ามาเห็นพอดีจึงได้ยิงเข้าไปที่หัวของไมรอสจนเขานั้นเสียชีวิต และรีบมาดูอาการแคโร เจคพยายามร้องขอให้คนแถวนั้นช่วยแต่ก็ไม่มีใครมาเลย จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ แปด เดือนต่อมา เจคได้ตื่นขึ้นมาในห้องของเขาและเขาก็ยังรับเลี้ยงหมาของไมรอสอีกด้วย เจคได้ลุกขึ้นแต่งตัวออกไปที่สอนอ โดยเจคเป็นหัวหน้าของสอนอแห่งนี้ และในคืนปีใหม่นี้ทุกคนก็ได้เก็บของเพื่อเตรียมจะย้ายสอนอไปที่ใหม่เพราะที่นี่มันเป็นที่เก่าไปแล้ว ตำรวจทุกนายรีบกลับไปที่บ้านทันทีเพื่อฉลองกับครอบครัว จนในคืนนี้สอนอก็จะปิดและมีคนอยู่ไม่กี่คนหนึ่งในนั้นก็คือเจคและอีกคนก็คือไอริสสาวสวยประจำออฟฟิศ จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่โบสถ์แห่งหนึ่งชายคนนี้มีชื่อว่าแมเรียนบิชอป มีชายคนหนึ่งเดินมานั่งข้างเขาและตกลงธุรกิจกับเขา แต่คำตอบของบิชอปก็คือไม่ ชายคนนี้จึงได้เอาปืนจี้บิชอปเพื่อให้บิชอปเดินตามเข้าไป แต่บิชอปก็ได้ลงมือเอามีดแทงคอชายคนนี้จนได้เสียชีวิตลงไปในที่สุด และเมื่อบิชอปเดินออกมาหน้าโบสถ์ลูกน้องของคนที่บิชอปเพิ่งจะฆ่าไปก็ได้มาดักรออยู่เช่นกันทำให้บิชอปวิ่งออกไปที่หลังโบสถ์แต่ตำรวจก็ได้เข้ามาล้อมบิชอปเอาไว้ทุกทางทำให้บิชอปนั้นโดนจับ ซึ่งข่าวการโดนจับของบิชอปนั้นโด่งดังไปทั่วทั้งเมือง เพราะบิชอปเป็นอาชญากรชื่อดังขึ้นชื่อเรื่องความโหดเหี้ยมในการฆ่าคน และเขากำลังโดนนำตัวไปฝากขังที่สอนอ หัวหน้าหน่วยปราบปรามอาชญากรที่มีชื่อว่ามาคัตดูวันจึงรีบเข้ามาดูตัวบิชอปทันที ซึ่งเขาได้บอกกับลูกน้องทุกคนว่าได้ตัวบิชอปมาแล้วจะไม่ยอมปล่อยตัวมันเด็ดขาด แต่ก็ไม่แน่เพราะบิชอปนั้นเป็นผู้มีอิทธิพลบางทีศาลอาจจะให้ประกันตัว โชคดีที่มันติดวันหยุดปีใหม่อย่างน้อยบิชอปก็จะต้องติดคุกอยู่ประมาณ สอง วัน พวกเขาจะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้บิชอปติดคุกไปตลอดชีวิต ในฝั่งของบิชอปก็ได้คุยกับทนายของเขาว่าเขาจะไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียว จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่แจ็ค ตำรวจคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแจสเปอร์ เขาได้เอาเหล้าเข้ามาให้แจ็คและบอกว่าคืนนี้เราจะฉลองกันสามคน แต่ก็ได้มีจิตแพทย์สาวคนหนึ่งซึ่งเธอมีชื่อว่าอเล็กเข้ามาหาเจค เนื่องจากเหตุการณ์ที่เสียเพื่อนไปทำให้เจคนั้นต้องเข้าพบจิตแพทย์อยู่เป็นประจำ แต่ที่อเล็กมาวันนี้ก็ไม่ใช่เพราะแค่เรื่องงานอย่างเดียว แท้จริงแล้วอเล็กนั้นอยากเข้ามาหาเจคด้วยเพราะเธอก็แอบชอบเจค และทั้งคู่ก็ได้แยกย้ายกัน เจคและแจสเปอร์ได้มานั่งดูทีวี ราชาแห่งอาชญากรบิชอปกำลังจะโดนพาตัวไปฝากขัง จากนั้นพวกเขาทั้งสามคนก็ได้ฉลองกัน แจสเปอร์ได้บอกกับเจคว่าแจสเปอร์เขาจะเกษียณแล้ว ไอริสและเจคจึงได้ร่วมฉลองให้กับการเกษียณของแจสเปอร์ รวมถึงสถานีตำรวจเก่าแห่งนี้ที่กำลังจะโดนทุบทิ้ง ในฝั่งของบิชอป เจ้าหน้าที่ได้พาบิชอปและอาชญากรคนอื่นๆไปฝากขัง แต่พายุหิมะมันก็ได้หนักเกินไปทำให้พวกเขาต้องแวะฝากขังที่เขต สิบสาม นั่นก็คือเขตของพวกพระเอก พอมาถึงเจคเขาก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก เพราะตอนนี้เป็นคืนวันปีใหม่พวกเขาควรจะได้ฉลองกัน แถมสอนอนี้กำลังจะย้ายไปที่อื่นคนก็ไม่พอแถมยังต้องมาเฝ้าอาชญากรตัวเป้งขนาดนี้ แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากจะพาพวกนี้เข้าไปฝากขังภายในสอนอของเขาก่อนรวมถึงบิชอปด้วย ซึ่งแขกของคืนนี้ก็ยังไม่ได้มีแค่นี้ อเล็กที่เธอออกไปก่อนหน้านี้เธอก็ต้องเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ารถของเธอนั้นเสีย และพายุหิมะมันก็ตกหนักเธอจึงได้ขอเข้ามาหลบที่สอนอก่อน จนทั้งคู่ได้เปิดใจคุยกันเกี่ยวกับผลลัพธ์ของการรักษาเจค ตอนนี้เจคมีปัญหาเกี่ยวกับการตัดสินใจในการปฏิบัติงานของตำรวจ เขาไม่กล้าที่จะออกภาคสนามอีกต่อไป เพราะเขากลัวจะสั่งเพื่อนไปตายเหมือนตอนแรก อเล็กจึงได้แนะนำว่าถ้าเจคไม่รีบรักษาเจคจะไม่สามารถเป็นตำรวจได้อีกต่อไป และเธอก็ได้เดินออกไปจากนั้นพวกเขาก็ได้ไปฉลองกันต่อ โดยมีตำรวจอีกสองคนที่มากับรถส่งนักโทษมาฉลองด้วย ในขณะที่พวกเขากำลังฉลองกันด้านหลังของสอนอซึ่งเป็นที่ขังคุก ก็ได้มีชายสองคนกำลังจะบุกเข้ามา แถมภายในคุกพวกเขาก็ยังทะเลาะกันอีก ทำให้โรซี่หนึ่งในตำรวจที่มากับรถขนนักโทษเดินเข้ามาดู และเขาก็ได้โดนคนร้ายที่บุกเข้ามาสองคนยิงจนบาดเจ็บสาหัส พวกพระเอกที่กำลังฉลองอยู่พวกเขารีบวิ่งมาดูทันที สองคนที่บุกเข้ามาพวกมันเห็นดังนั้นจึงรีบวิ่งหนีไป ฮอลโลเวย์ตำรวจอีกนายจึงรีบวิ่งตามพวกมันไปแต่เขาก็โดนยิงอีกคนนึง เจคจึงได้เข้าไปช่วยฮอลโลเวย์เข้ามาในสอนอก่อน ฮอลโลเวย์ก็บาดเจ็บสาหัสเช่นกัน แต่ในฝั่งของโรซี่เขานั้นทนพิษบาดแผลไม่ไหวและเสียชีวิตลงไปในที่สุด แจสเปอร์ได้บอกว่าคนที่มันบุกเข้ามามันต้องเข้ามาชิงตัวบิชอปแน่นอน มันคงเป็นลูกน้องของบิชอป มันพยายามขู่พวกเราให้ส่งตัวบิชอปไป และในทางที่ดีที่สุดเราควรส่งตัวบิชอปให้พวกมันนะ แต่เจคเขาก็บอกว่าไม่ เขาจะไม่ยอมส่งตัวอาชญากรตัวใหญ่อย่างบิชอปออกไปจากโรงพักของเขาเด็ดขาด พวกเขาพยายามติดต่อหน่วยเสริมแต่โทรศัพท์ก็ใช้ไม่ได้ แถมคลื่นสัญญาณทุกคลื่นก็โดนบล็อกรวมถึงโทรศัพท์มือถือ และพวกมันก็ได้ตัดไฟสอนอจนตอนนี้ข้างในนั้นมืดไปหมด สถานการณ์ตึงเครียดขึ้นมาทันที เพราะตอนนี้พวกมันได้ล้อมสอนอไว้ทุกทางแล้ว เจคจึงได้ตัดสินใจว่าเขาจะออกไปจากสอนอคนเดียวและไปตามหาคนเข้ามาช่วย เจคได้ค่อยๆย่องออกไปจากสอนอแต่แล้วก็ได้มีชายคนหนึ่งเข้ามาต่อสู้กับเจคและเจคก็สามารถจัดการชายคนนี้ลงไปได้ เจคได้ค้นตัวศพและก็ได้สมุดประจำตัวมาอันหนึ่งแต่ก็ได้มี sniper รอส่องยิงเจคอยู่ทำให้เจคไปไหนไม่ได้และต้องรีบเข้าไปสอนอเจคได้เอาบัตรประจำตัวให้กับทุกคนดูและก็พบว่าบัตรประจำตัวนี้มันเป็นของตำรวจ เจคจึงลงไปถามบิชอปว่าทำไมตำรวจถึงเข้ามาบุกแบบนี้บิชอปจึงบอกว่าคนที่ตายเป็นลูกน้องของมาคัสดูวันเจ้าหน้าที่กรมสืบสวนที่ทุกคนนั้นยกย่องธุรกิจของบิชอปเขามีหุ้นส่วนเป็นมาคัสดูวันตลอดมามีการแบ่งส่วนแบ่งแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ แต่มาคัสดูวันนั้นเกิดโลภอยากได้มากกว่านั้นแต่ว่าบิชอปนั้นไม่ยอมทำให้มาคัสดูวันส่งลูกน้องเข้ามาจัดการกับบิชอปและบิชอปจึงได้ฆ่าตำรวจลูกน้องของดูวันไปหนึ่งคนและตอนนี้บิชอปก็โดนจับถ้าบิชอปโดนจับไปจนถึงขึ้นศาลแล้วก็มาคัสดูวันและลูกน้องรู้ดีว่าพวกเขาทุกคนก็ต้องไม่รอดทำให้พวกนั้นตัดสินใจบุกเข้ามาที่นี่เพื่อจะฆ่าบิชอปแถมทุกคนในนี้ก็มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วพวกมันก็คงจะฆ่าทุกคนในนี้แน่นอนส่วนด้านนอกพวกมันก็ยังมีกำลังเสริมมาเรื่อยๆทำให้เจคสั่งทุกคนว่าทุกคนต้องช่วยกันยันพวกมันไว้จนถึงรุ่งสางบิชอปจึงได้ขอปืนด้วยเดี๋ยวเขาช่วยอีกแรงฝั่งด้านนอกมาคัตและลูกน้องก็กำลังคุยกันอยู่ว่าถ้าปล่อยให้บิชอปรอดไปได้แล้วก็พวกเราต้องโดนซัดทอดถึงแน่เพราะฉะนั้นเราต้องฆ่าบิชอปและทุกคนที่อยู่ภายในสอนอนั้นอย่างไม่มีปราณีส่วนในฝั่งของอเล็กเธอนั้นไม่เข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากและเธอก็ไม่ควรที่จะมาเจอแบบนี้แต่เจก็ได้เข้ามาปลอบใจเธอและพวกเขาก็ได้เตรียมตัวรับมือกับคนที่จะบุกเข้ามาและไม่นานพวกมาคัตก็ได้เปิดฉากยิงเข้ามาในสอนอจากทุกทิศทุกทางพวกพระเอกพยายามยิงสกัดพวกมันเอาไว้และพวกมันก็ได้มีคนหนึ่งระเบิดทางด้านหลังเพื่อเข้ามาที่ห้องคุกได้โชคดีที่เจคนั้นเข้ามาทันและยิงคนนั้นจนเสียชีวิตลงไปนักโทษทุกคนพยายามขอร้องเจคว่าเจคจะทำแบบนี้ไม่ได้เจคจะให้พวกเขาเป็นเหยื่อล่อไม่ได้จนเจคได้ตัดสินใจเปิดห้องขังและพาพวกเขาไปเลือกอาวุธเพื่อช่วยกันและถ้าพวกเขาไม่ช่วยก็เท่ากับว่าพวกเขาก็ตายด้วยเช่นกันแจสเปอร์เขาที่ควรจะคุมหน้าสอนอเขาก็ได้เข้ามาในห้องนี้พร้อมกับตำหนิเจคว่าเจคนั้นไว้ใจพวกนี้ได้ยังไงจนทำให้หน้าสอนอพวกมันนั้นสามารถบุกเข้ามาได้เจคได้รีบเข้าไปยิงสกัดพวกมันทันทีแต่เจคนั้นก็ต้านจะไม่ไหวจนนักโทษคนหนึ่งซึ่งเธอมีชื่อว่าแอนนาได้ออกมาช่วยยิงพวกมันจึงได้ยอมถอยออกไปจากหน้าประตูส่วนด้านข้างพวกมันคนหนึ่งก็ได้ระเบิดหน้าต่างเข้ามาและพวกมันก็ได้มาเจอกับอเล็กที่นั่งร้องไห้อยู่มันกำลังจะยิงอเล็กแต่โชคดีที่นักโทษสองคนสไมลี่และเบคเข้ามาช่วยอเล็กได้ทันและได้ฆ่าคนที่มันบุกเข้ามาได้และอีกทางด้านข้างพวกมันก็ได้บุกเข้ามาคนหนึ่งและกำลังจะฆ่าไอริสแต่บิชอปก็ได้เข้ามาเห็นพอดีพร้อมกับจัดการคนนั้นโดยใช้แอลกอฮอล์ฟาดเข้าไปที่ตัวมันแล้วก็จุดไฟจนมันนั้นรีบกระโดดออกไปนอกหน้าต่างทันทีซึ่งในการบุกครั้งแรกพวกมันก็รู้แล้วว่านี่มันไม่ง่ายและพวกมันก็ได้ล่าถอยกันไปก่อนด้านในสอนอนักโทษและตำรวจทุกคนก็ได้มารวมตัวกันแจสเปอร์จึงได้ยกปืนขึ้นมาขู่ทุกคนว่าให้นักโทษทุกคนนะวางปืนลง และนักโทษที่มีอาวุธอยู่ก็ได้เล็งปืนมาหาตำรวจด้วยแต่เจคก็ได้บอกให้แจสเปอร์นั้นวางปืนลงทำให้ทุกคนนั้นสงบลงได้และเจคก็ได้พูดกับบิชอปว่าหลังจากเหตุการณ์นี้บิชอปและทุกคนนั้นต้องเข้าคุกเหมือนเดิมถ้าคิดจะหนีไปจากที่นี่แล้วก็พวกเราสองฝ่ายได้ฉากกันแน่บิชอปก็เลยบอกว่าใจเย็นตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาสำหรับศึกระหว่างเราส่วนด้านนอกมาคัสก็ได้ให้เรียกกำลังเสริมมาเพราะอีกแค่สามชั่วโมงจะถึงเช้าแล้วแต่ถ้ากำลังเสริมมาไม่ทันพวกเขาคงต้องคิดวิธีอื่นทำให้ทุกคนในนั้นน่ะตายเพราะตอนนี้มันก็ยากเข้าไปอีกเพราะตำรวจดันติดอาวุธให้กับพวกนักโทษในฝั่งด้านในที่กำลังคุยกันอยู่ไอริสก็ได้บอกทุกคนว่ามีคนกำลังขับรถมาที่สอนอและคนคนนั้นก็คือคาบลาหนึ่งในเจ้าหน้าที่ตำรวจของสอนอนี้คาบลาได้จอดรถคุยกับตำรวจที่ล้อมพวกเขาเอาไว้จากนั้นเขาก็ได้ขับรถตรงเข้ามาที่สอนอจนเขานั้นโดนไล่ยิงและรถก็ได้มาจอดใกล้ๆสอนอแต่คาบลาเขาก็ยังขยับตัวอยู่ทำให้เจคนั้นตัดสินใจพาดงกระสุนออกไปเพื่อช่วยตัวคาบลาและเจคก็สามารถพาคาบ้าเข้ามาในสอนอได้อย่างปลอดภัยคาบ้านั้นบอกว่าเขานึกว่าทุกคนกำลังปาร์ตี้กันอยู่เลยจะมาปาร์ตี้ด้วยแต่ไม่คิดว่าเรื่องมันจะเป็นแบบนี้นี่มันเรื่องอะไรกันแต่ว่าเบลคหนึ่งในนักโทษเขาก็ได้เล็งปืนมาที่คาบลาเพราะเขานั้นบอกว่าเขาไม่เชื่อคำพูดของคาบลานี่มันกี่โมงแล้วและจังหวะมันก็เป๊ะเกินไปคาบลาต้องเป็นสายของพวกหน่วยสวัสดหรือว่าตำรวจด้านนอกที่จะเข้ามาจัดการพวกเขาแน่นอนแต่เจคนั้นก็พยายามบอกว่าคาบลาน่ะไม่ใช่เขาเป็นเพื่อนกันแต่เบคก็ยังไม่ยอมจนบิชอปได้เดินเข้ามาหาเบคและจัดการเบคลงและบอกว่าให้ทำตามคำสั่งของเจคซะและสถานการณ์จึงได้คลี่คลายเจคจึงได้เดินเข้ามาขอบคุณบิชอปแต่บิชอปก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำเพื่อเจคเขาทำเพื่อตัวเองยิ่งคนมากขึ้นโอกาสรอดชีวิตก็มากขึ้นทำให้สไมลี่และเบคแอบไปปรึกษากันว่านี่มันโอกาสที่พวกเราจะสามารถหนีไปได้นี่มันโอกาสที่พวกเราจะมีอิสรภาพอีกครั้งหนึ่งถ้าพวกเรารอจนถึงเช้าและพวกเรารอดไปได้ยังไงพวกเราก็ติดคุกแต่ถ้าพวกเราหนีไปตอนนี้พวกเราก็จะมีอิสระเมื่อเห็นพ้องต้องกันทั้งคู่จึงได้วางแผนที่จะหนีส่วนฝั่งมาคัสจึงได้บอกให้ลูกน้องจ้องรถเอาไว้ดีๆเพราะพวกมันต้องใช้รถในการหนีแน่นอนและมันก็ได้เป็นอย่างที่มาคัสคิดทางด้านพวกพระเอกก็ได้วางแผนกันว่าต้องใช้รถเพื่อไปขอความช่วยเหลือแอนนาหนึ่งในนักโทษจึงบอกว่าเธอสามารถต่อตรงสายรถได้แต่ก็ควรจะมีคนไปกับเธอหนึ่งคนบิชอปก็ได้อาสาแต่เจคก็ไม่ยอมปล่อยบิชอปไปแน่นอนและเจคเขาก็ได้อาสาเองแต่บิชอปก็ได้บอกว่าอยู่นี่ก็ต้องการคำสั่งจากเจคด้วยเช่นกันนะทำให้อเล็กเธอที่นั่งเครียดอยู่เธอก็ได้บอกว่าเธอขออาสาเองเจคพยายามบอกกับอเล็กว่าข้างนอกนั้นมันอันตรายถ้าเธอออกไปเธออาจจะไม่ได้กลับมาแต่อเล็กเธอก็ยืนยันว่าเธอนั้นไหวเธอนั้นสามารถไปได้เธอทนที่จะอยู่กับสถานการณ์แบบนี้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วเธออยากรีบออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดและเธอจะพาคนมาช่วยแต่แล้วอยู่ๆรถขนนักโทษก็ได้เกิดระเบิดขึ้นนั่นก็เป็นฝีมือของเบคและสไมลี่ทั้งสองคนที่วางแผนหนีพวกเขาได้ระเบิดรถเพื่อเป็นจุดสนใจและพวกเขาก็ได้วิ่งหนีไปอีกทางทำให้บิชอปบอกว่าเราใช้จังหวะนี้ได้และให้แอนนากับอเล็กรีบไปที่รถและต่อสายตรงรถและขับออกไปแต่ในฝั่งของเบคและสไมลี่ในขณะที่เขาทั้งสองคนกำลังผ่าดงกระสุนไป สไมลี่ก็พลาดโดนยิงเข้าที่หัวจนเขานั้นเสียชีวิต จนเบคนั้นสติแตกและเขาก็คิดไม่ออกว่าเขาต้องทำยังไงดี เขาจึงได้ตัดสินใจปีนรั้วมันซะเลย และนั่นก็คือการตัดสินใจที่พลาดที่สุดของเขา เขากลายเป็นเป้านิ่งให้กับ sniper จากนั้นเบคก็โดนยิงเข้าไปที่หัวจนเสียชีวิตลง ในฝั่งของแอนนาและอเล็ก แอนนาก็สามารถต่อสายตรงรถได้และพวกเขาก็รีบขับออกไป ดูเหมือนว่าแผนของพวกเขานั้นจะ work ทุกคนนั้นดีใจมาก แต่แล้วก็ได้ปรากฏร่างชายคนหนึ่งออกมาจากเบาะหลังของรถ และก็ได้ยิงเข้าไปที่หัวของแอนนาจนรถนั้นเสียหลักชนเสา และตำรวจที่อยู่ในรถก็ได้พาตัวอเล็กไปหามาคัส มาคัสได้ถามกับอเล็กว่าในสอนอนั้นมีกี่คน แต่อเล็กเธอก็ไม่ยอมบอกแถมเธอยังบอกว่ามี หนึ่งร้อย คนทำให้มาคัสนั้นลุกขึ้นและยิงไปที่หัวของอเล็กจนเธอนั้นเสียชีวิตลงไป เจคที่เพิ่งเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น เขาก็ได้เกิดสิ้นหวังขึ้นมาทันที ความหวังเดียวที่เขานั้นจะรอดได้พังลงไปแล้ว ทุกคนที่เขาเชื่อใจหลายๆคนเพื่อนของเขาก็ตายไปทีละคน และเขาก็ได้เดินเข้าไปภายในห้องทำงานของเขาและนั่งคิดอยู่คนเดียว จนบิชอปได้เดินเข้ามาพูดกับเจคว่าตอนนี้หมดเวลาแล้ว ซึ่งเจคนั้นเป็นประโยชน์มากกว่านี้ให้รีบออกไปทำประโยชน์ซะ แต่เจคก็ได้ไล่บิชอปออกไปทำให้บิชอปนั้นออกไปคุมสถานการณ์แทน แต่ด้านนอกแจสเปอร์ที่ไม่ชอบบิชอปอยู่แล้ว พวกเขาก็ได้ทะเลาะกันจนเกือบจะยิงกัน โชคดีที่เจคนั้นได้สติกลับมาและรีบมาห้ามทั้งสองคนเอาไว้เจคได้เริ่มออกคำสั่งอีกครั้งหนึ่งว่าให้ทุกคนนั้นไปประจำที่จุดไหนบ้าง บิชอปก็ได้ลาดตระเวนอยู่และเขาก็ได้เห็นว่าประตูหลังนั้นมันเปิด ทั้งที่พวกเขาเอากุญแจมือไปล็อกประตูหลังเอาไว้แล้ว บิชอปที่เห็นว่าคาบล่าอยู่ตรงจุดนั้น เขาจึงได้ไปจับตัวคาบล่ามาพร้อมกับบอกว่าคาบล่านี่แหละเปิดประตู แท้จริงแล้วคาบล่านั้นทำงานให้กับมาคัส และคาบล่าก็คงบอกข้อมูลอะไรบางอย่างให้กับพวกมันไปแล้ว บิชอปจึงได้ขู่คาบล่าว่าบอกข้อมูลอะไรและแผนมันเป็นยังไง เจคที่เข้ามาเห็นจึงได้ถามสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นบิชอปจึงได้บอกว่าเราไว้ชีวิตเขารอบหนึ่งเขาเกือบทำเราตาย ถ้าเรายังไว้ชีวิตเขาอีกรอบหนึ่งแล้วก็เรานี่แหละจะตายเอง เจคจึงได้ชักปืนขึ้นมาและขู่ไปที่ทางคาบล่าว่าคาบล่านั้นมีแผนกับพวกมันยังไงบ้าง แต่ไอริสก็ได้เข้ามาห้ามเอาไว้ เพราะตอนนี้เฮลิคอปเตอร์ของหน่วยสวาทมาถึงที่นี่แล้ว และก็แน่นอนไม่ได้มาเพื่อช่วยพวกเขาแน่มาเพื่อถล่มพวกเขา เจคจึงรีบใส่กุญแจมือคาบล่าไว้ก่อน และในขณะที่สถานการณ์กำลังตึงเครียดแจสเปอร์ก็ได้วิ่งเข้ามาพร้อมกับบอกว่าเขาเจอทางออกแล้วมันอยู่ที่ด้านใต้ถุน ทุกคนจึงได้ไปรวมตัวกันที่นั่น แต่ก่อนที่จะลงไป เจคและบิชอปจึงได้ราดน้ำมันจนทั่วสอนอและทำการจุดไฟเผา จนหน่วยสวาทนั้นต้องถอยไปก่อนเพราะทนความร้อนไม่ไหว จากนั้นทุกคนจึงได้ไปที่ทางออกที่แจสเปอร์นั้นเจอ พวกเขานั้นลงมาตามท่อระบายน้ำเรื่อยๆ จนสามารถออกมาด้านนอกได้ พวกเขาทุกคนที่รอดมาได้แล้วบิชอปจึงได้จับตัวไอริสเป็นตัวประกัน และบอกว่าเดี๋ยวเขานั้นต้องลาแล้วแหละ แต่แล้วอยู่ๆหน่วยสวาทจากทุกทิศทุกทางก็เข้ามาล้อมพวกเขาเอาไว้ และมาคัสก็ได้ขับรถมาหาพวกเขา พร้อมกับเฉลยว่าหนอนบ่อนไส้อีกคนหนึ่งนั่นก็คือแจสเปอร์ แจสเปอร์ทำงานให้กับมาคัสมานานแล้ว เขาพยายามบอกเจคแล้วว่าให้เจคส่งตัวบิชอปไปให้กับพวกมาคัสตั้งแต่แรก ถ้าทำตั้งแต่ตอนนั้นพวกเจคและคนอื่นๆก็จะไม่ต้องมาเกี่ยวข้อง แต่เจคก็ไม่ยอมเชื่อเขาจนเรื่องมันเป็นแบบนี้ และแจสเปอร์จึงได้บอกให้คาบล่าไปส่งข่าวให้กับมาคัสว่า เดี๋ยวเขาจะล่อทุกคนให้มาตามท่อระบายน้ำและให้พวกมาคัสไปดักรอที่หน้าท่อ ในขณะที่แจสเปอร์กำลังจะเดินออกไปจากที่นี่และทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นบิชอปก็ได้พูดกวนแจสเปอร์ไปแจสเปอร์ที่ไม่ชอบหน้าบิชอปอยู่แล้วเขาจึงได้เข้ามาต่อยหน้าบิชอป บิชอปได้อาศัยจังหวะที่เขากำลังโดนต่อยอยู่เอาระเบิดแฟลชยัดใส่ตัวแจสเปอร์และส่งซิกให้ไอริสกับเจคทำการหลับตาและจากนั้นระเบิดแฟลชมันก็ได้ระเบิดจนตัวของแจสเปอร์ได้เกิดแผลขนาดใหญ่ พวกพระเอกได้อาศัยจังหวะนี้ที่ทุกคนกำลังแสบตาอยู่หยิบปืนขึ้นมาและจัดการหน่วยสวัสดไปทีละคนทีละคน ส่วนไอริสและคาบล่าพวกเขาก็ได้ขโมยรถของมาคัสและขับหนีไป แต่ลูกน้องของมาคัสก็ได้ตามยิงรถจนรถนั้นเกิดเสียหลักพลิกคว่ำและลูกน้องของมาคัสคนหนึ่งก็ได้ตามมาที่รถคาบล่านั้นหลังจากที่รถพลิกคว่ำเขาก็ได้หมดสติ ส่วนไอริสที่ยังมีสติอยู่เธอก็ได้แกล้งตาย และเมื่อเจ้าคนนั้นเข้ามาใกล้ๆเธอก็ได้จับคอหอยของมัน และก็ได้เอามีดเข้ามาแทงเข้าไปที่หน้าของมันจนมันนั้นเสียชีวิตลง ในฝั่งของเจคและบิชอปพวกเขาได้หนีเข้าไปภายในป่า แต่ทั้งสองคนนั้นก็ได้แยกย้ายกัน และมาคัสก็ได้ตามเข้าไปภายในป่าด้วย ในขณะที่เจคไม่รู้ว่าศัตรูนั้นมาจากที่ไหน และอยู่ๆก็ได้มีคนคนหนึ่งเข้ามาใกล้ตัวเจคและคนคนนั้นก็คือบิชอปนั่นเอง เจคจึงได้งงว่าทำไมบิชอปนั้นไม่หนีไป และนี่มันคือโอกาสที่บิชอปจะหนีไปได้เลยนะ แต่บิชอปเขาก็บอกว่ามาคัสดูวันนั้นยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งนี่มันคือเรื่องที่เขารับไม่ได้ และเขามาอยู่ที่นี่ก็เพื่อที่จะจัดการมาคัสส่วนเจคเขาก็บอกว่าเขาก็อยากจับมาคัสด้วยเช่นกัน และทั้งสองคนจึงได้ร่วมมือกันและแยกย้ายกันไป แต่บิชอปที่กำลังเดินอยู่เขาก็ได้โดนมาคัสยิงเข้าที่ท้อง และมาคัสก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับบอกให้บิชอปตะโกนเรียกพระเอกออกมา แต่บิชอปเขาก็ไม่ทำจนเจคนั้นได้เดินมาและเอาปืนขู่ไปที่มาคัสและบอกให้มาคัสนั้นทิ้งอาวุธลง และแน่นอนว่าฝั่งมาคัสก็ไม่ยอมให้จับง่ายๆ เขาได้ยิงปืนมาทางเจคและเจคก็ได้ยิงปืนไปทางมาคัสเจคนั้นโดนยิงเข้าไปที่ช่วงท้องแต่มาคัสโดนยิงเข้าไปที่หัว และเมื่อบิชอปกับพระเอกรอดมาได้แล้วบิชอปก็ได้ลุกขึ้นพร้อมกับหยิบปืนอยู่ที่พื้น ตอนนี้บิชอปเลือกได้ว่าเขาจะยิงเจคไหมแต่เขาก็ไม่ยิง เขาได้ปล่อยให้เจครอดชีวิตไปได้และเขาก็ได้เดินจากไป ส่วนเจคก็ได้ตะโกนตามหลังว่า ตอนนี้มีแค่เจคคนเดียวที่รู้ว่าบิชอปนั้นยังมีชีวิตอยู่ และเจคคงตามหาตัวบิชอปเจอสักวันแน่และจากนั้นไม่นาน ตำรวจและไอริสก็ได้วิ่งเข้ามาหาเจค ไอริสได้รีบเข้ามาพยุงเจคขึ้น และตำรวจก็ได้ถามคำถามเจคว่ายังมีใครอีกไหม ซึ่งเจคก็ตอบไปว่าในนี้ไม่มีใครอีกแล้ว มีแค่เขากับศพสองศพที่นอนอยู่ข้างหน้าแค่นั้นแหละ และไอริสจึงได้พยุงเจคออกมาจากป่า และทั้งสองก็ได้เดินเข้าไปที่กู้ภัย และหนังก็ได้จบไปครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ในฝั่งของคะแนน ไอ เอ็ม ดี บี ให้เรื่องนี้ไปที่ หกจุดสาม คะแนนในฝั่งของ Rotten Tomato นักวิจารณ์ให้ไปที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คนดูให้ไปที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ สุดท้ายนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็อภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอขอบคุณทุกคนมากเลยครับ สวัสดีครับ